โอ้อันนี้รีบเลย อันนี้รีบเลย อันนี้ข้าวครึ่งครึ่งกลางข้าวข้าวเม็ดเล็กข้าวไม่สมบูรณ์ อ่าอันนี้ข้าวคัดแล้ว เอาละ ลอง เปิดเบเกอร์ ผลักไปทางบด ความละเอียดที่บดแล้วนะครับรุ่นนี้มีหัวบดในตัวนะครับ เนื้อหมูได้ครับ